นี่เราก็เดินขึ้น ไปข้างบนนะคะ มันก็จะชันๆหน่อย ขึ้นมาเดี๋ยวมันก็จะเป็นพื้น ราบๆเนาะพี่จ๋อยโอ้เราลืมเอาร่มมาตัวนี้
ถ้าลงนี้รับรอง
จานเยี่ยมเสียมไปสับมาไหมหน่อย เอาหน่อเดียวก็พอแล้วเรา แกงหมดหรือยัง
ไหน โอ้หน่อไม้มีหน่อไม้ด้วย หน่อบักใหญ่เลย
โอ้มันตกหนักแล้วนะ
เออ
ไปกันใช่ไหม
อืม
ไปเดียว
ข้างบนมันก็จะมอง ลงมาเห็นวิวข้างล่าง
แม่ลูกแม่
ไม่ต้องไปส่งแล้วได้อยู่
เออ น้องไม้เห็ดน้องไม้กบมันแข็งไง โอ้โห
ชันอยู่นะ
จับแล้วเอาเออได้อยู่หมายความว่าป้าถ่ายรูปลงมาหน่อย
ได้ฮะ
ระวังพี่ไป
พี่ขวัญอย่าเพิ่งมา
ไม่ต้องใจมากหรอก
ไปถ่ายรูปให้เรานะคะ ไป
มาเที่ยวธรรมชาตินะคะวันนี้ มาวิจัยหน่อไม้ค่ะ
มาเที่ยวธรรมชาติใช่ไหมคะคุณแม่
ปกติก็ไปดำนาค่ะวันนี้มาออก
ค่ะ
มาออกกำลังกาย
กำลังโดยการเดิน
โดยการเดินขึ้นเขา อันนี้จะทำให้หัวใจเราทำงาน ดีขึ้นนะคะสูบฉีด
ได้ลูก
คนที่มาได้คือไม่ธรรมดานะคะ
ระวังแต่ลื่นแค่นั้นล่ะ
ถ้าฝนไม่ตกนี่จะดีเนาะ ชันไปหน่อย
เราให้เดินอยู่ข้างนอกหัว พอดีมันมาเป็น แบบนี้
โอ้
นออะไรว่าเป็นถึงเมนูนี่พี่นอหัว
อ๋อไม่ใช่
หน่อไม้ฮะ
หนอน แต่น้องใหม่ไส้เกาะที่เพื่อนเอิญนี่นะคือปลาเกาะ มันเป็นน้องใหม่ ถ้าไม่นะเขาเอิญน้องใหม่สร้างเสีย
ป่าเปราะ
มาปีนั้นไม่ถึง ที่ขึ้นมาเมื่อกี้นะ
โอ้ชัน
พี่ปาย
ฝนไม่กลัวนะคะกลัว
จะไปถึงไหมฝนอ่ะ
ฉันไม่กลัวกลัวฝน
กลัวฝนตกแรงอ่ะแล้วเวลาเราลงอ่ะ
พี่ฝ่ายมันคือยางไวไวไวขึ้นไปเลย เขาสิบ่เปียกซะบ่
กลัวฝนตกแรงมากอะพี่ปาย กลัวฝนตกแรง
กลัวฝนตก
มันจะลงมายากไหมลูก
เรากลัวเราเปียกไม่ใช่อะไรหรอก แต่ข้างบ
มาแล้วมา
นวิวมันนะก็เป็นชมวิวเหมือนกันนะคะที่เราเคยไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่
วันหลังค่อยมาเดินที่มันจะไม่มีฝน
เดินให้มันถึง
จริงๆถ้าไม่มีฝนอ่ะจะขึ้นไปอยู่
เออใช่อาจารย์เนี่ย
ดูดิฝน
เห็นไหมเม็ดแรงแล้วเม็ดใหญ่แล้วเห็นไหม ไม่เอาหรอกลูก
ไป แล้วก็ลงไปนะคะ
มันจะ
ได้แค่นี้ก็โอเคค่ะไป เท่าที่ได้นะคะไป จะกลับแล้วฝนมันตก